สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขสุขคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะนอกกับมือแรงตอนนี้ก็5 โมงค่ะ5 โมง 40อีนางสิพาพี่น้องมากินขนมจีนจ้ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานอีนางเฮ็ดแล้วตะกี้นี่พี่น้อง ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่เนาะค่ะเนาะใส่บักเขือปอที่นางได้มาจากร้านไทยที่นางเฮ็ดงานนั่นแหละจ้ะ เพี่ยได้หม้อได้ต้มหม้อบักยังไงเลยพี่น้องเบิ่งเถอะ นะ ต้มหม้อบักยังไงได้ขนมจีน แกงเขียวหวานไก่ใส่หัวใจแพะ <laughs> หัวใจแพะอีหลีเด้อ อีนางไปได้หัวใจแพะมาตั้งสองสามหัวแพะสองสามหัวใจพุ่นหัวใจคือหัวใจหมูแหละพี่น้องคือกันแดะเลย บ่มีกินข้าวบ่มีกินอีหยังเนาะจ้ะเนาะนี่อีนางใส่ลงไปนำตอนแรกว่าสิใส่ตีนไก่นำเด้ตีนไก่โอ้ยคิดไปคิดมาขี้คร้านเอาออกมาละลายว่ามันสิหลายอย่างหลายแนวโพดพี่น้อง ใส่แค่นี้ก่อนจ้ะ นี่พี่น้องพ่อใหญ่กินข้าวแลงแล้วค่ะพ่อใหญ่เรากินปลาให้นางนางก่อน แกงเขียวหวานไก่ใส่หัวใจแพะพี่น้องมาเด้อมากินนำกันจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ หวานกำลังพอดีเลยพี่น้อง ไก่ เส้นขนมจีน ได้ยังกินกันเนาะจ้ะ หัวใจแพะ เอามาผัดกะเพราคือสิแซ่บนะพี่น้อง รสชาติมันก็จะเป็นรสชาติ กินเนื้อธรรมดาแหละ ข้างนอกมืดตึ๊บอ่ะจ้ะ แซ่บ หยุดอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง กินเบิดมื้อกินแล้วก็เบิ่งทีวีกินแล้วก็เบิ่งหนัง เล่นโทรศัพท์ แซ่บน้ำได้หลายหลายน้ำอีนางบ่ได้ใส่น้ำเปล่าเพิ่มได้ใส่แต่กะทิอย่างเดียวเลย น้ำมาจากไหนตัวนี้ น้ำหลายคัก แซ่บ หาบักเขืออีกก่อน อีนางเฮ็ดกับข้าวส่วนมากจะบ่ค่อยได้เฮ็ดหม้อใหญ่แบบนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่ากินครั้งสองครั้งก็เบื่อแล้ว แต่ว่าที่เฮ็ดหม้อใหญ่แบบนี้เพราะว่าบักเขือน่ะ บักเขือที่ได้มามันสิเน่าถิ่มเสียดาย ก็เลยเฮ็ดทีเดียวหม้อใหญ่ไปเลย ก็เดี๋ยวตักแบ่งไว้กินสักประมาณเทื่อสองเทื่อสามเทื่อ นอกนั้นก็จะเอาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แช่ฟรีซเอาไว้ ยามอยากกินเฮาก็แค่เอาออกมาแล้วก็ออกมาอุ่นจ้ะ แค่นั้น ประหยัดพี่น้อง ประหยัดคัก อีนางเป็นคนที่เสียดายของค่ะ เสียดายของกิน กินบ่เบิดเก็บ เก็บ เก็บอย่างเดียว บ่ค่อยถิ่ม แซ่บ ลงคลิปก็ลงผิดมื้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บขนาด เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้ให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวอีนางจะตักใส่ซุปเปอร์แวร์แช่ฟรีซเอาไว้ ไปละค่ะ คลิปนี้มาแบบง่ายๆ พี่น้อง มาแบบมาไวไปไวเนาะค่ะเนาะ พามากินข้าวแลงจั่งซี้แหละพี่น้องค่ะ คนเฮ็ดคลิป คนเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สิเลอ อันนั้นนิดอันนี้หน่อย เฮาก็พยายามถ่ายไปเนาะค่ะ อีนางก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเริ่มต้นเฮ็ดคลิปยูทูบเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยเนาะค่ะเนาะ อันการเฮ็ดคลิปยูทูบก่อนที่จะได้เงินยูทูบเนี่ย มีบ่อยมากค่ะที่เกิดอาการท้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันขึ้นช้า มันขึ้นช้า แต่ถ้าเกิดว่าพอมันขึ้นแล้ว พอผ่านกฎแล้วมันก็จะขึ้นฮวบฮวบฮวบเอาเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย